สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับพี่น้องทราบไหมครับว่าค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมตามศาสนานี้ ใครเป็นคนได้รับเงิน นะ และเดือนเดือนหนึ่งได้รับเงินประมาณกี่บาทนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับหมอชาติมาอธิบายให้พี่น้องอสสสมฟังนะครับ สำหรับการจ่ายเงินค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมตามศาสนาของสมาชิกที่ถึงแก่กรรมนะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับรอบรับรองเดือนตุลาคม 64 นะครับเราก็มาดูว่า พี่น้องเรา เสียชีวิตกี่รายสำหรับ เดือนตุลาคมนี้นะครับ รับรองเดือนตุลาคมนี้พี่น้องเราเสียชีวิต514รายนะครับจ่ายให้รายละ 2,000 บาทนะครับ514ราย รวมเป็นเงินนะครับ 1,028,000 บาทนะครับ514รายนี่ 1,028,000 บาทเป็นเงิน ที่จ่ายให้กับใครพี่น้องทราบไหมครับ เป็นเงินที่จ่ายให้กับ ชมรมสมาคมในระดับจังหวัดนะครับ จ่ายให้กับชมรมสมาคมในระดับจังหวัดเพื่อเอาไปบริหารจัดการค่าพวงหรีดและก็ค่าพิธีกรรมตามศาสนานะครับซึ่งจะต้องไปดำเนินการให้กับทางครอบครัวให้กับทางทายาทของอสสอสมของเราที่เสียชีวิตนะครับพี่น้องครับไม่ได้โอน ให้กับ สมาชิกหรือว่าทายาท ของสมาชิกที่เสียชีวิตนะครับ แต่ว่าเอาไปบริหารจัดการนะครับดูแลเรื่องค่าพิธีกรรมตามศาสนาดูแลเรื่องค่าพวงหรีดนะครับจำนวนเงิน 2,000 บาทต่อรายนะครับผม พี่น้องครับเข้าใจแล้วนะครับ พอบางท่านก็อาจจะ สงสัยว่าแล้วก็ค่าพวงหรีดค่าพิธีกรรมนี้จะ เป็นของ ทายาท เป็นของสมาชิก หรือว่าโอนให้กับชมรมระดับจังหวัดสรุปเลยนะครับโอนให้กับชมรมระดับจังหวัดเพื่อไปบริหารจัดการจ่ายค่าพวงหรีดและค่าพิธีกรรมตามศาสนาของสมาชิกที่ถึงแก่กรรมนะครับซึ่งในรอบรับรองเดือนตุลาคม 64 นี้นะครับ ก็มีจำนวนทั้งสิ้นนะครับที่ทางสมาคมต้องจ่าย 1,028,000 บาทนะครับ จึงแจ้งให้พี่น้องอสสอสมทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องครับสำหรับท่านที่เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ